เรื่องราวดีๆของตำรวจน้ำดีนะคะคุณผู้ชมที่ออกมาช่วยเหลือประชาชนด้วยการมุงหลังคาบ้านไปดูกันค่ะ ถ้าไม่บอกมาก่อนว่าคนที่มุงหลังคาเป็นตำรวจหลายคนก็ต้องคิดแบบดีๆนะว่านี่เป็นช่างมืออาชีพเพราะว่ามีความชำนาญแล้วก็คล่องแคล่วว่องไวซึ่งพี่ๆตำรวจทั้งหมดที่มาช่วยก็มาจากสถานีตำรวจภูธรป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะคะทันทีที่ได้รับการประสานขอความช่วยเหลือมาจากชาวบ้านก็สลัดเครื่องแบบตำรวจแล้วก็มาสวมชุดช่างนำอุปกรณ์มายังบ้านของนางสาวสำราญคำพราวอายุ หกสิบห้า ปีในพื้นที่อำเภอป่าโมกนี่แหละค่ะส่วนที่มาของการช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะพันตำรวจเอกศักดิ์ชัยไกรวีระเดชาชัยค่ะผู้กำกับการสภ.
เป็นสิบปีอะ แบบมาช่วยอาสาร่วม
ป่าโมกเนี่ยก็เล่าว่า บ้านของคุณป้าสำราญเนี่ยชำรุดทรุดโทรมหลังคาก็เก่าเนาะเป็นปูนผุพังไปตามสภาพและเวลามีฝนตกลงมาเนี่ยน้ำก็รั่วซึม
พักกันอยู่กี่คนกันเนี่ย
ก็เลยมีผู้ใจบุญค่ะมอบเงินให้ในการช่วยเหลือซ่อมแซมหลังคาบ้านซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ได้ประสานมายังตำรวจที่เป็นช่างอยู่ที่ตู้สนช.ตำบลสายทองให้เข้ามาช่วยเหลือนะมาช่วยออกเชื่อมเหล็กโครงหลังคาพร้อมมุงหลังคาบ้านให้กับคุณป้าสำราญด้านคุณป้าสำราญเจ้าของบ้านก็ได้กล่าวขอบคุณผู้ใจบุญรวมไปถึงตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านที่มา
ที่ตำรวจที่มาอุปถัมภ์ด้วย ขอให้เขารวยขอให้
ร่วมกันซ่อมแซมบ้านจนเสร็จออกมาสมความตั้งใจ
กันนั่นแหละ
ดีใจที่มาทำนะ
ค่ะ
พักกันอยู่กี่คนกันเนี่ย
ห้าคน
ห้าคนนี่เลยมันเนี่ย
ใส
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ